สวัสดีครับบรรดาเพื่อนๆแล้วก็แฟนข่าวทุกๆท่าน หรืออยู่ในช่องของลุงกูลนะครับตามติดชีวิตลุงกูล วันนี้ก็จะมาแนะนำสถานที่จัดงานลอยกระทงอีกแห่งหนึ่งนะครับของตำบลคลองรังคือที่หมู่ห้าบ้านต้นปริง ตำบลคลองรังอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาครับ ครับและปีนี้ก็ หมู่ห้าบ้านต้นปริงจัดลอยกระทงเต็มรูปแบบก็เป็นปีแรกนะครับหลังจากที่หยุดไปหลายปีนะครับ แล้วก็สถานที่จัดเขาเรียกกันว่า อ่าหน้าหน้าทราย หรืออีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่า หรืออีกชื่อหนึ่งที่ ชาวบ้านก็เรียกกันว่า หน้าปลักแบกนะครับหน้าปลักแบกก็อยู่ที่โซนอ่าถนนอีสานเขียวนะครับแล้วก็ลงไป ลงไปนะครับเขาเรียกว่าบ้านผู้ช่วยไทยหรือว่าอดีตอบต ไทยนะครับตรงนั้นเลยครับ และที่ ชาวบ้านต้องขอบคุณคือ ศิริวัฒน์หรือว่าน้องชนะทิพย์ นะครับน้องชนะทิพย์ศิริวัฒน์หรือว่าน้องอามนะครับที่อนุเคราะห์แมคโครนะครับมาปรับสถานที่นะครับปรับสถานที่เพราะว่ามันเป็น ธรรมชาติอยู่ ก็ปรับสถานที่ให้มือนะครับแล้วก็จัดงานลอยกระทงกันต้องขอขอบคุณนะครับชาวบ้านขอขอขอบคุณน้อง ชนะทิพย์นะครับหรือว่า น้อง น้องน้องอามนะครับเดชนะทิพย์ศิริวัฒน์นะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับที่อนุเคราะห์ รถแมคโครมาปรับสถานที่ในครั้งนี้ขอบคุณครับ